กินรวด
ก็ไปใช้ได้มัน
ก่อนมัน
เอา
เอาไปมาไปกูแซ่บเพื่อนไป
แซ่บบ่ไอ้ทิศ
อืม
แซ่บบ่
ไปกูโป่ง
ก็บ่แดก
กรอบเลย
กินข้าวกับหยัง
ไม่
เอามันกรอบๆเลยแม่
ว่าเป็นไรก็บ่ไหน
มกปลาซิว
โอ้โห ครบหน้าครบตาเลยมีทุกคนเลย ครบหน้าครบตากินกันใหญ่
ใส่น้ำเอา
เอาแล้วนี่ใครล่ะเนี่ยแล้วนี่ใครล่ะเนี่ยอะ ใครวะ
บ้างมัน
เอ้ยใครลูกชื่ออะไรคะ
ไอ้โบมากมันอยู่บ้าน เรื่องมันอยู่บ้าน
เอ้ยเสียงโทรศัพท์ใครดังอ่ะ
ไม่อยากมากหรอก
ป้าหน่อย
อืม
ป้าหน่อย บึ้ง
ปะหน่อยเต็มจอเลย
กินข้าวกับหยัง
ปะหน่อยกินข้าวกับหยังดีกับลาบละเนาะ
จะกินกับอะไร
มันกินหมูจุ่มกัน
หยอก
อันนี้มันไผนี่มันไผนี่หันหลังอยู่นี่
บอกวินลาแล้วมาเอิญนะ
โอ้หน้าแหลม พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตกินข้าวเฝ้าน้องไกวน้องไปด้วย
ใคร
อร่อยไหม
ก็บอกตรงว่าไปบ้านเลย ไม่มี
แซ่บป่ะเอ๋
มาก
เออ
นี่มาครับ นี่มาครับ
แม่กับลูกแม่กับลูกผู้ใดสิชนะ สู้กัน อะไรเนี่ยเติมต้มเหรอ น่ากลัวจังเลย สาวหมิมแล้วเหรอ ไปกินข้าวให้อิ่มลูก อุ้ยอุ้ยอย่ากินเยอะนักนะเอ้ยอุ้ยอย่ากินเยอะนักนะ
ไม่เยอะหรอกแค่อ้วน เอามาเอาไป